บวชบักแตงกิ่งจ้าพี่น้องจ้าบวชบักแตงกิ่งพี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยจะบวชบักแตงกิ่งหวานๆหอมๆจ้า สวัสดีค่ะ มื่อนี้ก็มาพบกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกแล้วพี่น้องจ้าช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายสี่บ่ายห้าโมงแรกน้องจ้าเนาะ เที่ยวนี้พี่น้องจ้ามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิมาบวชบักแตงกิ่งพี่น้องจ้าบวชบักแตงกิ่งหรือว่าบักแตงไทยเนาะค่ะ หอมหอมค่ะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้าพี่น้องจ้า จ้าแม่น้องวุ้นกะฝานบักแตงกิ่งหรือว่าบักแตงไทยเนาะค่ะเนาะหั่นเป็นชิ้นออกมาเรียบร้อยแล้วก็สิได้หน้าตาแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องจ้านี่ต่อไปแม่น้องวุ้นก็สิมาลงมือเฮ็ดเฮ็ดกันง่ายๆได้อจ้าบ่ได้ค้างไฟค้างหยังดอกคือเฮ็ดสูตรเย็นเลยพี่น้องบ่ต้องค้างไฟก็จะมีหันมาทางนี้นะครับ กะทิเด้อพี่น้องเด้อกะทิชาวเกาะนะคะอันนี้เป็นกะทิ อันนี้เป็นน้ำตาลค่ะง่ายๆได้จ้ามื้อนี้ไปค่ะไปลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า จ้าแม่น้องวุ้นกะสิเทบักแตงไทยหรือว่าบักแตงกิ่งที่หั่นไว้แล้วลงในกะละมังเลยเด้อพี่น้องจ้านี่ ก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตามด้วยนะคะ แม่น้องวุ้นกะสิใส่น้ำตาลลงไปเด้อพี่น้องจ้าสูตรเย็นเฮ็ดกินเลยพี่น้องนี่ น้ำตาลหนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนพ่อพี่น้องเดี๋ยวเบาหวานสิขึ้นเนาะพี่น้องเนาะตามด้วยนี่ค่ะกะทิชาวเกาะเด้อค่ะพี่น้องเขย่าก่อนพี่น้อง เขย่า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  เนาะค่ะเนาะ อืมเด้อค่ะเด้อเดี๋ยว เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะใส่บักแตงลงไปแล้วก็ น้ำตาลทรายตามด้วยกะทิค่ะกะทินี่แช่เย็นไว้แล้วเด้อจ้าเด้อนี่เทลงไปแบบนี้เลยค่ะพี่น้องจ้า เทลงไปแบบนี้เลยนะคะเนาะ แค่นี้ละค่ะ คนพี่น้องจ้า หยุด กลาง คนเลยค่ะพี่น้องจ้าแค่นี้ละจ้าก็สิเป็นบวชบักแตงกิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าหน่วยหนึ่งยี่สิบบาทก็สิได้ประมาณสองสามถ้วยจ้ะ กินหวานหวานเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าหวานหวานเย็นเย็นๆนี่ สิเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ คนจนว่าน้ำตาลมันละลายนะจ๊ะพี่น้องจ้าคนไปเลยค่ะจนน้ำตาลละลายเนาะค่ะเนาะ นี่อุ้ยหอมกะทิมากเลยจ้ะพี่น้องจ้า หอมกะทิแห้ง นี่ค่ะ คนแค่นี้ล่ะค่ะสำนีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะสำหรับนี่ บวชบักแตงกิงพี่น้องจ้าบวชบักแตงกินเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จ้าแม่น้องวุ้นกสิตักใส่ถ้วยเสิร์ฟลุงป้าน้าอาเลยเนาะค่ะเนาะนี่บวชบักแตงกิงของแม่น้องวุ้นนะคะเย็นเย็นแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องจ้ากะทินี่คือแช่ตู้เย็นไว้แล้วเด้อค่ะเด้อมันก็เลยแซ่บหอม นี่ค่ะพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอานะคะ นี่ อู้หอมกะทิค่ะพี่น้อง ชวบเมดพอดีพี่น้องจ้านี่ นี่ค่ะพี่น้องจ้าเซ็ตเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับบวชบักแตงกิ่งค่ะยึด เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้าสำหรับบวชบักแตงกิ่งหรือว่าแตงไทยของแม่น้องวุ้นเนาะจ้าเนาะหอมๆกะทิเย็นๆแซ่บๆจ้าไปกินน้ำกันเลยค่ะเด้อสำหรับพี่น้องเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากกินบวชบักแตงกินน้ำแม่น้องวุ้นมาเด้อค่ะพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดมักหรือว่าชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมเด้อค่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวนะคะสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นกศิลาไปพร้อมถาดบักแตงกิ่งบวชบวชบักแตงกิ่งหรือว่าแตงไทยนะคะเด้อสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พบกันไหมคลิปหน้าไล่นาจ้าพี่น้องจ้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ